ผีปอบอ้ายมาก มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นในหมู่บ้านที่ผมอาศัยอยู่เมื่อไม่นานมานี้ คือมีการตายปริศนาเกิดขึ้นของคนในหมู่บ้านจำนวนมาก ชาวบ้านที่ตายในเวลานั้น สภาพศพแต่ละคนไม่แตกต่างกันมากนัก เรียกได้ว่าแทบจะเหมือนกันเลยก็ว่าได้ ครึ่งหนึ่งของจำนวนคนตายญาติติดใจสงสัยยื่นเรื่องให้เจ้าหน้าที่ทำการผ่าพิสูจน์ พบว่าตับไตไส้ม้าม สูญสลายหายไปกลายเป็นน้ำเลือดน้ำหนองเต็มท้องไปหมด นั่นเองทำให้ทุกคนในหมู่บ้าน ลงความเห็นกันว่านี่คงเป็นฝีมือของปอบ แต่ใครกันเล่าที่เป็นปอบที่ว่าในเมื่อคนที่ถูกกล่าวหาถูกยัดเยียดในตำแหน่งผีปอบร้ายตอนนี้ได้ตายไปแล้วโดยกระสุนอาคมที่เจาะเข้ากลางอกนอนแน่ดินจมกองเลือดต่อหน้าคนในชุมชน และผู้ที่ก่อเหตุนั้น ก็อยู่ในคุกเรียบร้อยแล้ว เรื่องมันมีอยู่ว่าวันหนึ่งพี่แจ่มหญิงสาววัย35อุ้มท้อง8 เดือนเกิดตายลงในบ้านของตน จากที่ฟังเขาพูดกันนั้นพี่แจ่มไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย ทรัพย์สินมีค่ามากมายไม่มีการถูกรื้อค้นซ้ำเจ้าตัวยังไม่เคยมีการเจ็บป่วยใดๆที่อาจจะเป็นสาเหตุของการตายในครั้งนี้ คนพบศพคือพี่แบงค์สามีของพี่แจม หลังจากที่ได้ลางานในตัวจังหวัดซึ่งไม่ห่างจากบ้านมากนัก ก็รีบบึ่งรถกลับบ้านในตอนดึกโดยว่ารู้สึกใจคอไม่ดี มันห่วงมันคิดถึงเมียรักอย่างบอกไม่ถูก จอดรถหน้าบ้านยังไม่ทันได้ดับเครื่องดีด้วยซ้ำก็ต้องสะดุ้งวาบเพราะแลเห็นเงาตะคุ่มของใครคนหนึ่งกระโดดลงจากชั้นสองของบ้านแล้ววิ่งหายไปในความมืด เงาร่างนั้นมีอัตลักษณ์ที่สามารถจำได้ในทันทีเพียงแต่พี่แบงค์ยังไม่ได้ใส่ใจเรื่องนั้น ใช้เท้าตบขาตั้งของรถมอเตอร์ไซค์ได้ก็จำพรวดขึ้นกระไดบ้าน ตบประตูเรียกพี่แจมและคนในบ้านดังลั่น แต่ก็ไร้เสียงตอบหรือสับเสียงสำเนียงใดที่บ่งบอกว่าเมียรักจะลุกขึ้นมาเปิดประตู พี่แบงก์ก็ใจร้อนรนขึ้นทั้งเรียกทั้งถีบกระทืบประตูที่ลั่นดานจนในที่สุด ประตูก็พังลง พี่แบงค์พุ่งตัวไปอย่างห้องนอนก็พบกับภาพที่บีบหัวใจจนแทบคลั่ง นอนเหยียดยาวตาเหลือกลานอยู่บนเตียงนอนจมกองเลือดที่ไหลทะลักออกมาจากของสงวนจนชุ่มผ้าถุงส่งกลิ่นคาวคลักคลุ้งไปทั่วเสียงร้องเอะอะรำไห้ของพี่แบงค์ปลุกให้คนในบ้านที่ขนาดประตูพังโครมก็ยังไม่รู้สึกให้ตื่น เมื่อทุกคนเข้ามาในห้องภาพที่เห็นนั้นก็ทวีเสียงรำไห้ขึ้นอีกหลายเท่า ไอ้เหินไอ้สัตว์มึงทำเมียกู พี่แบงค์กัดกรามกรอดพูดพลามทั้งน้ำตารวมทั้งเพื่อนบ้านที่เข้ามาดูว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ปรามว่าจะไปโทษคนอื่นสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เพราะไม่มีหลักฐาน หนำซ้ำคนที่พี่แบงค์โบยความผิดให้ว่าเป็นฆาตกรรมนั้น ยังเป็นผู้พิการติดเตียงอีกด้วย ต้องมันนั่นละไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก <laughs> พี่แบงค์ยังยืนยันคำเดิม มันจะเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงล่ะไอ้เก่ง ลุงข้างบ้านแย้งขึ้น ก็ไอ้มากที่มึงกล่าวหามันแค่จะลุกไปเยี่ยวมันยังทำไม่ได้แล้วมันจะมาทำให้อีนวลมันตายได้ยังไง ไอ้มากหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าไอ้หืนจนติดปากเป็นชื่อที่มาจากเจ้าตัวบอกให้เรียกแบบนั้น ชายพิการแขนขาลีบร่างกายพายพร้อมนอนติดเตียง เมื่อก่อนเห็นบอกว่าไอ้มากนั้นเป็นพวกเล่นของชอบของขลัง ที่ไหนมีข่าวว่าอาจารย์ดีไอ้มากก็ต้องไปกราบขอตัวเป็นศิษย์อยู่ไม่ขาด ได้ของมาทั้งวิชาและเลขยันต์ที่จานหมึกลงบนเนื้อหนังก็เกิดเก่งกล้าท้าตีท้าฟันกับคนอื่นไปทั่วยิ่งได้เห็นว่าตนเองมีหนังดีมีดพระหน้าปืนคงไม่ได้กินมันหรอกมันก็ยิ่งฮึกเหิมและวางตัวเป็นนักเลงใหญ่ให้ทุกคนเรียกค้านอย่างเกรงใจว่าไอ้มาก ทำเป็นเบ่งอวดว่ากูนี่แน่สุดท้ายไอ้มากก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขโมงชนเสาไฟฟ้าหัวกะโหลกเปิดแต่ไม่ตาย กลายเป็นคนพิการต้องให้พ่อแม่ป้อนข้าวป้อนน้ำและเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวจนถึงทุกวันนี้ ทำไมใช่มันจะเป็นใคร ฉันก็ว่ามันกระโดดลงจากเรือนของข้าก่อนที่ข้าจะพังประตูแล้วมาเจอศพอีนวลมัน พี่แบงค์หันไปตะเบงเสียงใส่ลุงข้างบ้านจนตาแกทะลึงทำหน้าดุนั่นล่ะพี่แบงค์จึงได้หยุดฟูมฟาย ทนเก็บความคับแค้นเอาไว้จนไฟโทสะสุมอกยิ่งตอนที่ยกร่างของพี่แจ่มขึ้นเพื่อจะเปลี่ยนเสื้อผ้าชำระล้างร่างกายและสิ่งที่อเนจอนาถก็เกิดขึ้น มีเสียงเหมือนการพายลมออกมาจากร่างของพี่แจ่มน้ำเลือดทะลักไหลออกมาพร้อมกับเศษก้อนเนื้อกองโต และไม่ต้องสงสัยเลยว่านั่นเป็นซากของเด็กในท้องหรือไม่เพราะอวัยวะส่วนที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์แล้วไหลหลุดออกมาด้วยไม่ว่าจะเป็นเท้าแขนขาเห็นแบบนั้นคนเป็นพ่อแม่และพี่แบงก์ก็ร้องไห้หนักขึ้นกว่าเก่า ไอ้มากไอ้เลวไอ้ระยำ <laughs> พี่แบงค์สะบัดลั่นพุ่งตัวไปค้นหาปืนพกจากในตู้เสื้อผ้า เสร็จแล้วก็ก้าวฉับๆลงกระไดควบมอเตอร์ไซค์หายไปในความมืด ปลายทางนั้นคงไม่ต้องถามไถ่ ต้องเป็นบ้านไอ้มากเป็นการแน่ จากปากคำของพ่อแม่ไอ้มากกลางดึกคืนนั้นมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าบ้านแบบไม่ได้ดับเครื่อง ครู่เดียวก็มีคนตบประตูตะโกนเรียกชื่อไอ้มากดังลั่น พ่อกับแม่ของไอ้มากส่องดูก็เห็นว่าเป็นพี่แบงค์ซึ่งรู้จักกันดีคิดว่ามีเรื่องเดือดร้อนอะไรที่จะต้องเปิดประตูให้ เพียงแค่หมุนลูกบิดเท่านั้น ก็ต้องตกหงายท้องเพราะประตูถูกถีบอย่างแรงพุ่งกระแทกไปที่หน้าจนมึน จากนั้นก็บุกเข้าไปในบ้านตรงไปที่นอนของไอ้มาก ไอ้มาก พี่แบงค์ตะเบ่งเสียงดังลั่น ไอ้มากขานรับแบบเสียงเรียบ ต่อมาเสียงปืนก็แผดสนั่นจนพ่อแม่ของไอ้มากต้องสะดุ้งตกใจหมอบค่อมหัวลงจรดพื้น พี่แบงค์ลั่นไกใส่ไอ้มากจนหมดแม็กแล้วก้าวออกจากบ้านโดยอาการใจเย็นก่อนที่จะพ้นธรณีประตู หันมาตวาดใส่พ่อแม่ไอ้มากว่า ลูกของมึงจันไรสมควรแล้วที่มันต้องโดนแบบนี้ พูดจบก็เดินออกจากบ้านแล้วก็บิดรถหายไปในเส้นทางของท้องถนนในความมืด หลังจากที่พี่แบงก์ก่อเหตุนั้นก็ไม่ได้หนีไปไหน ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมากอดร่างไร้วิญญาณของเมียรัก ร่ำไห้ว่าแก้แค้นให้เธอกับลูกและไม่ต้องเป็นห่วงแล้วคนที่ได้ยินก็เสียใจว่าพี่แบงค์ไปทำอะไรมาแต่ก็ยังนึกเข้าข้างพี่แบงค์ว่าคงไม่อารมณ์ชั่ววูบฆ่าคนตายดอกกระมัง ครู่เดียวเท่านั้นคนแถวบ้านของไอ้มากก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาถาม ว่าพี่แบงค์ฆ่าคนตายได้กลับมาที่บ้านไหม เท่านั้นเองแม่ของพี่แบงค์ก็หวีดร้องและร้องโห่ลั่นพร้อมกับเป็นลมฟุบกับพื้นที่สุดพี่แบงค์ก็ถูกเข้าคุกเข้าตารางชดใจกรรมไปตามระเบียบ เขาไม่ปฏิเสธข้อหาเลยสักข้อ ยังพูดในชั้นศาลเป็นเสียงกร้าวแววตาเหี้ยม หากย้อนเวลากลับไปกูก็จะทำแบบนี้ ศาลที่เคารพจึงพิจารณาว่าผู้กระทำผิดไม่คิดสำนึกจึงจับยัดเข้าตารางข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาโดนจำคุกเข้าหลายปีโดยไม่มีการลดโทษ เรื่องนี้คนที่ทุกข์ทรมานที่สุดคงไม่พ้นกับพ่อแม่ของทุกฝ่าย นั่นเองเหตุการณ์ระทึกไม่สยองขวัญ มากถูกฝังระหว่างต้นตะแบกคู่ในป่าช้า เป็นรายแรกในหลายสิบปีตามคำสั่งของผู้ตายว่าหากสิ้นใจวันไหนขออย่าได้เผาเขาไม่ชอบของร้อนให้ทำพิธีฝังเท่านั้นซ้ำยังชี้จุดเอาไว้ด้วยพ่อแม่ก็ตามใจเป็นครั้งสุดท้ายโดยไม่รู้ว่านั่นคือบ่อเกิดของความหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่กี่คืนก็มีเสียงหวีดร้องดังมาจากบ้านยายชม เจ้าตัวร้องขอความช่วยเหลือสลับกับบอกว่าอย่านะอย่าทำกลัวแล้ว ลูกหลานยังไม่ทันได้เข้าไปดูเสียงก็ขาดไปซะอย่างนั้น มีเสียงคนกระโดดลงเรือนพร้อมๆกับที่ลูกหลานเปิดประตูก็พบว่ายายชมตายเสียแล้ว ในสภาพเดียวกันกับพี่แจมคือนอนจมกองเลือดที่ทะลักออกจากของสงวน ต่อมาก็เป็นป้าแชมแม่ไม้ขายเครื่องแกงในตลาด มีสภาพศพที่พบของแกก็คือนอนหมกอยู่ในป่าหญ้าข้างทางก่อนถึงตลาดเพียงไม่กี่ร้อยเมตร สภาพศพก่อนที่กู้ภัยจะมาพลิกคือไร้รอยบาดแผล ต่อมาร่างก็วางลงในผ้าดิบและนั่นแหละเสียงแผลดดังลั่นทั้งเลือดทั้งเศษเครื่องในไส้ม้ามทะลักออกมาจากตรงนั้น กลิ่นคาวคละคลุ้งหลายคนที่ไปดูรับไม่ได้ถึงกับต้องโก่งคออ้วก และรายที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดคือพี่น้องฝาแฝดหมายมิ้นเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับสองสาวในกลางดึก คนหนึ่งชื่อไม้รอดมาได้เพราะเสียงหวีดร้องสุดเสียงในตอนนั้นมิ้นถูกสังหารเธอเล่าว่าคนที่บุกเข้ามาในห้องของเธอทั้งคู่ในยามดึกใช้มือข้างหนึ่งบีบคอมิ้นและกดไว้กับเตียงเจ้าตัวก็ดิ้นคลุกคลักต่อสู้สุดฤทธิ์แต่ก็ไม่อาจต้านทานแรงนั้นได้ มันใช้มืออีกข้างกระชากกางเกงของน้องสาวให้ร่อนลงไปอยู่ที่เข่าจากนั้นกระซวกมือเข้าไปยังของลับโดยใช้สุดกำลังของมันนั้นกระทำการเช่นนี้ เจ้าสาวได้แต่ร้องแขกๆตาเหลือกลานน้ำตาไหลพรากด้วยอาการเจ็บปวดมันกระทุ้งเข้าไปลึกเรื่อยๆและเรื่อยๆ ตัวมิ้นที่เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นไม่ได้ร้องเลยสักนิดเพราะอาการตกใจเมื่อเห็นว่าท้องน้อยของพี่สาวนูนเป็นระยะเหมือนว่ามือของไอ้คนร้ายควานหาอะไรสักอย่างแล้วกระชากออกสุดแรงนั่นล่ะจึงได้สติหวีดร้องลั่นมันหันขวับเหมือนจะพุ่งเข้าหาเธอแต่ได้ยินเสียงของพ่อแม่เอะอะตรงหน้าห้องจึงกระโดดหนี ตัวของมิ้นร่างกระตุกอยู่ครูก็ขาดใจตายอนาถอยู่ตรงนั้น หนูเห็นหน้าตาของคนร้ายไหมลูก นายตำรวจคนหนึ่งรับหน้าที่สอบปากคำสาวน้อย พยายามทำเสียงให้เป็นมิตร เพื่อไม่ให้สาวน้อยหวาดกลัว แล้วก็เตลิดหนีไปจนเล่าเรื่องไม่ได้ หมายพยักหน้าตอบ เห็นค่ะ แล้วรู้จักเขาไหม คนร้ายน่ะ นายตำรวจถามขึ้นอีก รู้จักค่ะ สาวน้อยร่ำไห้บอกว่าคนร้ายที่เห็นนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน คือไอ้มาก ชายพิการที่เพิ่งตายไปอย่างไม่พ้นเดือนด้วยซ้ำ ความนั้นถึงหูผู้ใหญ่บ้าน แรกทีเดียวเขาก็ค้านว่าเป็นไปได้หรือ ไอ้มากมันตายไปแล้ว จะลุกมาทำร้ายคนอื่นให้ดาวดินเป็นเรื่องเพ้อเจ้อเป็นแน่ การกล่าวเช่นนี้ของไม้กำลังเป็นการหมิ่นผู้ตาย ซึ่งสาเหตุที่มันต้องสิ้นลมก็เพราะถูกกล่าวหาและฆ่าทิ้งอีกเช่นกัน แต่สาวน้อยก็ยังยืนยันคำเดิมที่เห็นว่าเป็นไอ้มากจริงๆ ซ้ำยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ร่างกายกำยำ ทำหน้าเหี้ยม หาใช่ไอ้มากที่อยู่ในสภาพผอมแห้งหนังติดกระดูก แต่มันอาจจะเป็นอย่างที่หนูไม้บอกก็ได้นะผู้ใหญ่ มึงพูดอะไรวะไอ้ศักดิ์ ประสาทกลับแล้วหรือไง ผู้ใหญ่บ้านเมื่อได้ยินลูกน้องคนสนิทว่าก็ด่ากลับเป็นชุดใหญ่ แต่ก็ต้องนิ่งสนิท เพราะนายศักดิ์บอกว่าเคยพบไอ้มากวิ่งตัดหน้าหลังจากที่เจ้าตัวตายไป 2-3 วันแล้ว ซ้ำยังมีสภาพไม่แตกต่างจากที่สาวไม้บอกอีกด้วย เอ้ยมึงเมาน่ะสิ จึงได้เห็นอะไรที่เป็นตุเป็นตะ ไม่นะผู้ใหญ่ วันนั้นฉันไม่ได้เมา ไม่ได้แตะต้องเหล้าเลยด้วยซ้ำ ไอ้ศักดิ์พูดแย้งทันควันโดยสีหน้าที่จริงจังเพิ่มขึ้น ชาวบ้านที่ชุมนุมกันอยู่ก็เริ่มไขว้เขว ใจหนึ่งก็ขานว่าคนตายไปแล้วจะลุกขึ้นมาฆ่าคนอื่นเป็นไปได้ด้วยหรือ แต่อีกใจก็หวนคิดไปถึงอดีตก่อนตายของไอ้มาก เขารู้กันทั่ว ว่ามันเป็นคนที่บาวิชาอาคม ซ้ำยังเคยสำแดงเดชให้ประจักษ์มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ต่างว่าเรื่องที่สาวน้อยบอกอาจจะเป็นความจริงไปได้ ต่างว่าไอ้มากเป็นปอบ แล้วเที่ยวเข่นฆ่าชาวบ้านเพื่อสนองความหิว สักวันหนึ่งพวกตนอาจจะกลายเป็นเหยื่อของมันหรือไม่ พูดคุยปรึกษากันแล้วก็ออกเสียงโหวตให้ผู้ใหญ่ขุดหลุมศพของไอ้มากขึ้นมาดูอีกครั้ง ถ้าไม่เกินกำลังก็จะจัดการเผาเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย ตัวผู้ใหญ่เองก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออก โดยว่าการกระทำแบบนั้นมันเป็นการย่ำยีน้ำใจของบุคคลในครอบครัวทั้งสิ้น แต่หากไม่ยอมทำคะแนนเสียงของตนก็จะฉุดรั้งการเป็นผู้นำอีก สมัยหน้า คะแนนคงหายไปเกือบครึ่ง ที่สุดก็ใช้อำนาจของพ่อบ้าน กล่าวแก่ครอบครัวของไอ้มากว่าต้องการขุดศพมาเพื่อพิสูจน์ความจริง แรกทีเดียวพ่อของไอ้มากก็ไม่ยอม แต่ก็ต้องพ่ายให้กับเสียงข้างมาก และเมื่อมีการขุดศพของไอ้มากขึ้นมา ทุกคนก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่ามันอยู่สภาพที่สมบูรณ์ทั้งที่ตายมาเกือบเดือนแล้ว ซ้ำยังไม่มีรูปร่างที่เหี่ยวแห้งตามรูปร่างก่อนตาย มันกำยำลำสัน เนื้อหนังมีเลือดฝาดดังคนปกติ และตามเนื้อตัวยังเต็มไปด้วยอักขระเลขยันต์ ที่พ่อแม่และสัปเหร่อจำได้ว่าเมื่อครั้งยัดร่างของไอ้มากลงโรงนั้นไม่มีสิ่งนี้ สรุปได้ว่าสิ่งที่สาวน้อยพูดเป็นความจริง และการตายของคนอื่นๆที่ผ่านมานั้นก็อาจจะเป็นฝีมือของไอ้มาก คนในชุมชนลงมติกันว่าจะทำลายศพของไอ้มากเสียเพื่อความสบายใจของทุกคนในหมู่บ้าน ในขณะที่นำร่างของไอ้มากไปเผา เสียงร้องโหยหวนดุจปีศาจกึกก้อง เย็นยะเยือก ลากยาวอยู่เกือบ10 นาที ซ้ำฟ้าฝนยังโปรยปราย อากาศอึดอัด ท้องฟ้ามืดครึ้ม แต่เมื่อร่างของไอ้มากถูกเผาจนหมดสิ้น บรรยากาศโดยรอบทุกประการก็กลับมาเป็นปกติ ตอนนี้ชาวบ้านและครอบครัวของพี่แบงค์เริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันในกรณีที่พี่แบงค์ถูกจับกุมในครั้งนั้น แต่เรื่องที่น่าเศร้า คือไม่มีใครสามารถยื่นอุทธรณ์ต่อชั้นศาลเพื่อให้พี่แบงค์ถูกปล่อยตัวมาได้ และเรื่องราวของปอบไอมากก็จบลงเพียงเท่านี้